สวัสดีครับผมครูกิจจาวันนี้จะมาแนะนำและสาธิตการทำงานของวงจรน้ำยาเครื่องปรับอากาศโดยใช้ชุดสาธิต ในการทดสอบและสาธิต เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยครับ ต่อไปจะเป็นการแนะนำและสาธิต การทำงานของวงจรน้ำยาเครื่องปรับอากาศนะครับ ในชุดฝึกชุดนี้ จะมีอุปกรณ์เสริมอยู่หลายตัวนะครับแต่โดยปกติแล้วเนี่ยเครื่องปรับอากาศที่ติดตั้ง ภายในบ้าน อาคารขนาดเล็กเนี่ยเป็นแอร์ขนาดไม่เกิน1ตัน นะครับ จะไม่มีอุปกรณ์บางตัวนะครับแต่วันนี้จะสาธิตให้นะครับและก็จะบอก อุปกรณ์ประกอบการทำงานเบื้องต้นนะครับ เรามาเริ่มดูจากวงจรเครื่องปรับอากาศก่อนนะครับอุปกรณ์หลักของเครื่องปรับอากาศเนี่ย โดยหลักๆแล้วเนี่ยจะมีทั้งหมด4ตัวนะครับตัวที่1ก็จะเป็นมอเตอร์คอมเพรสเซอร์ซึ่งเป็นหัวใจของระบบเครื่องปรับอากาศนะครับ ต่อไปตัวที่2เป็นคอนเดนเซอร์ซึ่งทำหน้าที่ในการระบายความร้อนนะครับซึ่งอยู่ในตัว condensing unit ชุดนี้ มีตัว dryer เป็นอุปกรณ์เสริมเหมือนกันนะครับชุดนี้ แล้วก็จะมีตัวดูน้ำยานะครับหรือว่า sight glass นะครับ ตัวนี้ มีวาล์วปิดเปิดนะครับมีตัว High Pressure Switch นะครับหรือ High Pressure Control ชุดนี้แล้วก็จะมีเกจตัวที่1เกจทางด้าน High เกจทางด้าน High ตัวที่2นะครับ ชุดนี้ก็จะมีเกจทางด้าน Low ตัวที่1ตัวที่2แล้วก็จะมี Low Pressure Switch หรือว่า Low Pressure Gauge นะครับชุดนี้ อีกตัวตัวนี้นะครับเป็นตัวควบคุมนะครับ อุปกรณ์หลักตัวที่3ก็คือตัวควบคุมสารทำความเย็นนะครับ เป็น TEV นะครับหรือว่า Thermostatic Expansion Valve อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นตัวควบคุมสารทำความเย็นเหมือนกันนะครับแต่เราจะทำการทดสอบทั้ง2ตัวนะครับตัวนี้เป็น cap tube นะครับแล้วก็จะมี เกจเพื่อดูน้ำยานะครับว่า น้ำยาเป็นของเหลวหรือว่าเป็นแก๊สเนี่ยเราก็ดูจากตัว sight glass ตัวนี้ได้นะตัวนี้ มีทั้งหมด2ตัวนะครับทางด้าน low คราวนี้ นะครับตัวที่4อุปกรณ์ หลักตัวที่4ก็คือในตัวของ evaporator นะครับนี่4ตัวหลักแล้วก็มีอุปกรณ์เสริมตัวนี้เป็นอุปกรณ์เสริมถ้าเป็นเครื่องปรับอากาศขนาดเล็กเนี่ยก็จะไม่มีตัว high pressure control หรือว่า high pressure switch low pressure switch เนี่ยจะไม่มีนะครับแต่ถ้าเป็นเครื่องปรับอากาศระบบใหญ่หน่อยก็จะมีนะครับเดี๋ยวมาดูว่าการทำงานเขามีไว้ทำอะไรนะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นการควบคุมระบบไฟฟ้านะครับ ทีนี้ต่อไปมาดู การทำงานเดี๋ยวจะอธิบาย คร่าวๆการทำงานของเครื่องปรับอากาศเนี่ยเราจะ อธิบายตั้งแต่ มอเตอร์คอมเพรสเซอร์ก่อนนะครับมาดูมอเตอร์คอมเพรสเซอร์เนี่ยทำหน้าที่ในการดูด และอัดสารทำความเย็นนะครับดูดเนี่ย มอเตอร์คอมเพรสเซอร์เขาจะดูดสารทำความเย็นจาก evaporator นะครับที่มีแรงดันต่ำอุณหภูมิต่ำสถานะเป็นแก๊สนะครับ ดูดเข้ามาเพื่อที่ทำการอัดสารทำความเย็นนะครับให้มีแรงดันสูง นะครับเมื่อแรงดันสูงอุณหภูมิก็จะสูงไปด้วยตามกฎของชาญนะครับแรงดันสูงอุณหภูมิสูงสถานะยังเป็นแก๊สอยู่นะครับ จะเป็นแก๊สอยู่แล้วจะส่งผ่านไปยังตัวคอนเดนเซอร์หรือว่าตัวระบายความร้อนชื่อบอกแล้วว่าเป็นตัวระบายความร้อนหรือเครื่องควบแน่นนะครับเขาจะทำหน้าที่ในการดึงความร้อนแฝงนะครับเป็นการดึงความร้อนแฝงออกนะครับจากตัวสารทำความเย็นโดยตัวกลางเนี่ยจะใช้พัดลมดูดหรือใช้น้ำในการระบายความร้อนก็ได้เพื่อที่จะเปลี่ยนสถานะ จากแก๊สเนี่ยให้เป็นของเหลวนะครับเมื่อเปลี่ยนแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งนะครับน้ำยาที่เป็นของเหลวเนี่ยก็จะส่งผ่านมาโดยชุดนี้เป็นอุปกรณ์เสริมอีกตัวก็คือเป็นตัว dryer นะครับทำหน้าที่ในการดูดซับความชื้นดักเศษสิ่งสกปรกนะครับหรือพวกเขม่าต่างๆนะครับตัวนี้เป็นตัวดักกรองอยู่นะครับ ตรงนี้เป็นท่อทางด้านอัดหรือว่าท่อ ร้อนหรือว่าท่อน้ำยา ร้อนนะครับชุดนี้ต่อมายังชุดนี้เพื่อต้องการที่จะ เช็คดูนะครับ ถ้าออกจากตัว คอนเดนเซอร์เนี่ย ชุดนี้ก็จะเป็นเกจทางด้าน แรงดันสูงตัวหนึ่งไว้ตรวจเช็คดูนะครับแต่ถ้าเป็นแอร์ขนาดเล็กเนี่ย เราไม่สามารถที่จะตรวจเช็ค ทางด้านแรงดันสูงได้นะครับเพราะว่าทางบริษัทไม่ได้ทำมาให้เราตรวจเช็คนะครับยกเว้นว่าเป็นแอร์ที่มีขนาดใหญ่ BTU เยอะๆนะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็นตัวเช็คนะครับและก็จะมีตัว ทางด้าน High Pressure High Pressure ตัวนี้ ทำหน้าที่อะไรนะครับก็คือเขาจะทำหน้าที่ในการควบคุมไม่ให้แรงดันสูงเกินนะครับที่ เขากำหนดมาให้นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเกจทางด้านแรงดันสูงที่เราตรวจเช็คกันถ้าเป็นน้ำยา R 22 ก็อยู่ประมาณสัก 250 PSI แต่ถ้าเป็นน้ำยา 410A หรือว่าจะเป็น R32 เนี่ยก็จะมีแรงดันค่อนข้างจะสูงหน่อยนะครับเป็น 280 หรือ 300 PSI นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้จะทำหน้าที่ตัดวงจรออกเมื่อ มีแรงดันสูงมากเกินพิกัดนะครับเพราะฉะนั้นตัวสวิตช์ตัวนี้ นะครับตัดไปแล้วก็ไปตัดคอมเพรสเซอร์ให้หยุดการทำงานเพื่อป้องกันไม่ให้คอมเพรสเซอร์เนี่ยเกิดการเสียหายได้นะครับ แล้ว มาถึงจุดนี้นะครับน้ำยาเนี่ยที่ผ่านตัวคอนเดนเซอร์มาแล้วเนี่ย ตามทฤษฎีเนี่ยบอกว่าจะต้องเป็นของเหลวนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเวลาเราเดินเครื่องเนี่ย มันจะมีช่วงที่เป็นแก๊สอยู่ส่วนหนึ่งนะครับหรือว่าเป็นของเหลวแล้วก็เวลาเขาทำงานปกติแล้วเนี่ยมาดูนะครับตรงนี้เป็นของเหลวนะส่งผ่านมายัง ควบคุมความดันตัวนี้ดูว่ามันจะมีตัว TEV หรือว่า Thermostatic ชุดนี้ก็จะส่งไปนะครับเมื่อน้ำยาถูกควบคุมให้มีแรงดันต่ำปุ๊บฉีดออกเป็นฝอยก็จะไปเดือดทำการเดือดใน evaporator นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันเขาจะแบ่งทิศทางมา2เดี๋ยวเรามาทดสอบดูนะครับเขาจะมีไว้ให้เราทดสอบได้2ตัวว่าใช้ cap tube ก็ได้นะครับใช้ตัว TEV ตัวนี้ก็ได้นะครับและเราดูสังเกตดูจาก ตัวดูน้ำยาชุดนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยน้ำยาที่ถูกลดแรงดันไปแล้วเนี่ยก็จะไปเดือดในตัว evaporator ทำให้เกิดความเย็นตรงที่ จุดแรกเนี่ยก็คือจะเป็น frost line นะหรือว่าเป็นเกล็ดหิมะบางๆนะครับ เมื่อน้ำยาเดือดเสร็จแล้วเนี่ย นะครับก็จะกลายมาเป็นแก๊สอีกครั้งหนึ่งแรงดันต่ำ อุณหภูมิต่ำก็จะถูกดูดมานะครับ มายังตัว คอมเพรสเซอร์อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นวัฏจักรแบบนี้นะครับ ตรงนี้อธิบาย ไปแล้วนะครับต่อไปมาดูทำการทดสอบดูนะครับเราจะเริ่มทำการ ทดสอบให้เดินเครื่องก่อนนะครับเราสังเกตดูว่า เมื่อเราไม่เดินเครื่องเนี่ย ตัวเกจจะสูงนะครับเคยบอกไปแล้วว่า เวลาเราต้องการจะเติมน้ำยาเนี่ยนะครับเราจะเติม ต่อเกจเพื่อเติมน้ำยาเนี่ยถ้ากรณีที่เรายังไม่เดินเครื่อง 5-15 นาทีเนี่ย ห้ามต่อเกจเข้าไปนะครับเพราะว่าแรงดันเขาจะสูงมากนะครับตัวนี้แรงดันอยู่ประมาณสัก 170 psi ซึ่งสูงนะครับปกติแล้วเนี่ยน้ำยา R22 เนี่ยก็อยู่ประมาณสัก 68 หรือประมาณสัก 70 75 ประมาณนี้นะครับแต่ตรงนี้ขึ้นมาเป็น2เท่าโดยประมาณเพราะตรงนี้เราต่อเกจปุ๊บน้ำยาอาจจะพุ่งออกมาเข้าตาเราได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเดินเครื่องไปประมาณ 5-15 นาทีก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูตอนนี้เรา เปิดวาล์วไว้ทั้ง2ตัวเดี๋ยวเราทำการทดสอบโดยการ ปิดวาล์ว V1 ก่อนนะครับตัวนี้ นะครับปิดวาล์วตัวนี้ก่อน เราเปิดเฉพาะ V1 ตัวเดียวก่อนแล้วก็จะให้น้ำยาเนี่ยผ่านมายังท่อ cap tube และเราสังเกตดูตัวนี้นะครับเราจะเริ่ม ทำการทดสอบ เรา on breaker เสร็จแล้วตอนนี้ แอร์ก็จะเริ่มทำงานนะครับเครื่องปรับอากาศตัวนี้ได้ทำงานไปแล้วแต่คอมเพรสเซอร์ยังไม่ทำงานต้องรออยู่ประมาณ 3-5 นาทีหรือว่า 2-3 นาทีแล้วแต่บริษัทออกแบบมานะครับเป็น timer หน่วงเวลาอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับตอนนี้ คอมเพรสเซอร์ยังไม่ทำงานนะครับเดี๋ยวรอ ครับตอนนี้ คอมเพรสเซอร์ทำงานแล้วนะครับ มาดูนะครับชุดนี้ก่อน สังเกตดูนะครับน้ำยาจะถูกส่งผ่านมายัง ท่อร้อนนะครับหรือว่าท่อทางด้านแรงดันสูงนะครับผ่าน ตัว ดูน้ำยานะครับชุดนี้ สังเกตดูว่าน้ำยาตัวนี้นะครับเป็นน้ำยาเหลวนะครับ ชุดนี้ ส่งผ่านมานะครับตัวควบคุมน้ำยาแต่ว่าชุดนี้เราได้ทำการปิด ไม่ให้ผ่านมาตัว TEV ชุดนี้แต่เราจะผ่านท่อ cap tube อย่างเดียวนะครับเพราะท่อ cap tube ตรงนี้ เมื่อแรงดันสูงอุณหภูมิสูงนะครับยังอุณหภูมิยังสูงอยู่นะครับตรงนี้จะเป็นท่อร้อนอยู่ เมื่อถูกลดแรงดันเนี่ย จากแรงดันสูงให้มีแรงดันต่ำนะครับ ส่งผ่านมายัง ชุดนี้เราสังเกตว่าจะเป็นของเหลวนะครับ ชุดนี้ แล้วก็ส่งผ่านไปตัว evaporator เมื่อถูกลดแรงดันแล้วพอปล่อยออกมาเนี่ยน้ำยาก็จะฉีดเป็นฝอยทำให้เกิดการเดือดนะครับและเขาจะดึงความร้อน รอบๆตัวเข้ามาช่วยในการเดือดทำให้เกิดความเย็นใน evaporator นะครับแล้วก็จะส่งต่อมายัง คอมเพรสเซอร์ดูดกลับไปที่เดิมแต่เรามาสังเกตดูว่านะครับเกจชุดนี้นะชุดนี้ เกจ2ตัวไม่เท่ากันนะครับ ชุดนี้ เมื่อเขามาเนี่ยทางด้านนี้ ความดันเขาจะสูงกว่าชุดนี้ที่ออกมาจาก evaporator แล้วนะครับสังเกตดู ถ้ามีแรงดันต่ำมากเกินไปเนี่ย low pressure ตัวนี้ก็จะตัด ออกไปจากระบบนะครับไม่ให้คอมเพรสเซอร์ทำงานเพื่อป้องกันไม่ให้ คอมเพรสเซอร์เนี่ยเสียหายจากการที่ในระบบน้ำยาขาดหายไปนะครับ ชุดนี้เดี๋ยวเรา ค่อยมาดูต่อนะครับต่อไป นะครับ เมื่อน้ำยาเนี่ย ถูกส่งผ่านไปแล้ว นะครับต่อไปจะปิดชุดนี้เดี๋ยวเราจะเปิดชุดนี้ก่อนนะครับเปิดชุดนี้ออกมา แล้วปิด ไม่ให้ผ่าน cap tube นะครับ สังเกตดูว่าน้ำยาจะไม่ไหลผ่านชุดนี้ นะครับ เขาจะมาผ่านชุดนี้ แต่เขาก็จะไป เดือดใน evaporator ได้เหมือนกันนะครับ ตัว thermostatic expansion valve ชุดนี้หลักการทำงานเนี่ย ผ่านท่อ cap tube ชุดนี้เป็นน้ำยาที่ไปดันให้วาล์วของตัวนี้นะครับตัว TEV ตัวนี้เปิดหรือปิดขึ้นอยู่กับความร้อนนะครับในชุดนี้ เพราะฉะนั้นเขาจะควบคุม การเปิดปิดโดยจะมีท่อและก็มีปลายกระเปาะอยู่ สัมผัสอยู่กับท่อทางด้าน ดูดชุดนี้นะครับ และก็ส่งผลไป นะเป็น ตัวควบคุมที่ค่อนข้างจะ ละเอียดนะครับ ขึ้นอยู่กับโหลดหรือขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของห้องนะครับเราจะไม่ค่อยเห็นการใช้ตัว TEV ตัวนี้ในเครื่องปรับอากาศขนาดเล็กเพราะว่าต้นทุนจะสูงนะครับเขาจะไม่นิยมกันส่วนมากจะเป็น cap tube นะครับชุดนี้ อ้าวคราวนี้มาดูว่า สองตัวนี้ทำงานได้เหมือนกันนะครับแต่ประสิทธิภาพเนี่ยตัวนี้จะมีประสิทธิภาพได้สูงกว่านะครับ สังเกตดูว่าถ้าน้ำยาปริมาณน้อยเนี่ยจะเป็นเกล็ดหิมะตรงนี้อยู่นะครับ ต่อไปเราจะทดสอบดู การทำงานครับโดยการที่เราปิดวาล์วทั้งสองตัวนี้ นะ เพื่อไม่ให้ แรงดันเนี่ย อัดเข้าไปในระบบแล้วก็จะมีแรงดันบริเวณนี้มาก ดูว่าตัว High Pressure ตัวนี้ High Pressure Control ตัวนี้หรือว่า High Pressure Switch ตัวนี้ตัดวงจรออกหรือไม่นะครับเดี๋ยวมาดูเราจะทำการปิดเลยนะครับ เราจะปิดวาล์วชุดนี้ ปิดทั้งสองตัวนะครับไม่มีน้ำยาไหลผ่านแต่ว่าเขายังไม่ตัดระบบจนกว่า แรงดันสูงนะครับเขาจะตัดระบบไฟฟ้าออกนะครับตรงนี้ เพื่อป้องกันไม่ให้คอมเพรสเซอร์เนี่ยเกิดการเสียหายเนื่องจากว่าระบบตันนะครับระบบตันเนี่ยแน่นอนว่าถ้าคอมเพรสเซอร์ยังทำงานต่อเนื่องอยู่ต่อไปเรื่อยๆมอเตอร์คอมเพรสเซอร์ก็จะเกิดความร้อนทำให้มอเตอร์ข้างในไหม้เสียหายได้นะครับเอามาดูต่อไปเราจะเปิด น้ำยาเพื่อลดแรงดัน ในทางด้านท่ออัด นะครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้ เปิดน้ำยาไปนะครับสังเกตดูว่า เขาจะทำงานต่อนะครับจุดนี้คอมเพรสเซอร์ก็จะทำงานต่อ นะครับนี่คือข้อดีของการที่มีตัว High Pressure Switch Low Pressure Switch ก็เหมือนกันแต่เรา ไม่ได้ปล่อยน้ำยาออกแค่นั้นเองนะครับจริงๆเขาก็จะตัดเหมือนกันนะครับนี่คือหลักการการทำงานของ วงจร น้ำยาของเครื่องปรับอากาศ ที่เรามีใช้กันทั่วไปแต่วันนี้ได้แนะนำเพิ่มเติมนะครับมีพวก High Pressure กับ Low Pressure เข้ามาควบคุมเพิ่มเติมนะครับและก็มีชุด dryer นะครับ อีกตัวหนึ่ง นะครับซึ่งเป็นอุปกรณ์เสริมนี่ก็เป็นอุปกรณ์เสริมนะครับของทางไฟฟ้า นะครับวันนี้ได้ทำการแนะนำและสาธิตอธิบายวงจรการทำงานนะของเครื่องปรับอากาศ ได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ